สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเรียนหนังสือกันนะคะลูก วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเล่มทักษะพื้นฐานนะลูกนะคะ คนที่เรียนออนไลน์ ครูเพนได้แจกไปให้กับผู้ปกครองแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนหน้านี้กันนะคะลูก หน้านี้นะคะ มีรูปภาพอยู่ใช่ไหมคะ เรามาดูรูปภาพกันนะลูก นักเรียนเปิดหนังสือแล้วใช่ไหมลูก มาดูภาพกันว่ารูปภาพอะไร นักเรียนเห็นเด็กไหมคะ นักเรียนมีเด็กกี่คนในรูปคะ มีเด็กผู้หญิง2คนใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายอีก1คน เด็กผู้ชายคนนี้ถือขนมมานะคะ ให้เพื่อนเลี้ยงวันเกิด ใช่ไหมคะ ในรูปภาพนี้เด็กกำลังให้ของขวัญวันเกิดเพื่อนนะคะ นักเรียนมีวันเกิดไหมลูกนะคะ เด็กทุกคนก็เลี้ยงวันเกิดกันนะใช่ไหมคะลูก ในรูปนี้ก็มีเลี้ยงวันเกิดกัน อันนี้มาเลี้ยงกันที่โรงเรียนนะ ในวันเกิดนะคะ ทุกคนก็มีการร้องเพลง Happy Birthday ใช่ไหมคะ นักเรียนร้องเป็นไหมคะ ช่วยครูเพนร้องหน่อยนะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ร้องจบเสร็จแล้วก็มีการเป่าเทียนใช่ไหมคะ แล้วก็ขอให้ เจ้าของวันเกิดมีความสุขในปีนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ นักเรียนร้องเพลงเสร็จแล้วมาดูรูปภาพกันนะคะ ในรูปมีรูปอะไรคะ ลูกโป่งมีกี่ลูก2ลูกใช่ไหมคะ เด็กมีผู้หญิงกี่คน2คน ผู้ชายก็1คนนะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะไปมาดูตัวอย่างลูกโป่งก่อน นะคะ นักเรียนรู้จักลูกโป่งใช่ไหมลูกนะคะ ลูกโป่งลอยได้นะคะ บางลูกก็ยังลอยไม่ได้ ถ้าใส่แก๊สก็ลอยได้ นะคะโอเป็นระบายสีเขียว อย่างแรกทำขอบก่อนนะคะ นักเรียนฝึกทำขอบก่อนเลยข้างๆนะลูก ทำขอบข้างๆก่อน มีใครทำเป็นไหม นะคะ เพื่อไม่ออก นอกรูปนะคะลูก นักเรียนระบายเมื่อวานครูเพนบอกเลยว่าระบายครูเพนมาเข้มๆนะ พยายามย้ายออกนอกรูปนะลูกนะ นี่เข้มๆเห็นกระดาษสีขาวได้ไหม คะลูกโป่งมีหลายสีใช่ไหมคะ นักเรียนระบายมาแต่ต้องให้เข้ม นะคะ เข้มๆนะลูกระบายแบบนี้นะคะ ก่อนนักเรียนจะระบายนักเรียนให้ดูคลิปวิดีโอที่ครูเพนสอนก่อนนะลูกนะ ระบายเข้มๆเลย สวยไหมคะ ระบายเข้มๆแบบนี้นะ ไม่เห็นกระดาษขาวและไม่ออกนอกรูปด้วยนะคะมาดูเด็กผู้ชายนะคะ ผู้ชายระบายผมก่อนเลยนะคะ ผู้หญิงก็ระบายผม อาจจะใช้สีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้นะคะ ระบายขนมเค้กระบายผ้าปูโต๊ะนะคะ คนไหนระบายเวลาระบายนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูเพนด้วยนะคะ วันนี้ครูเพนมีการบ้านหนึ่งหน้านะคะลูกอาจจะใหญ่นิดนึงหนูอาจจะแบ่งนะคะ ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายก็ได้นะลูกแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งน้ำหนักส่วนสูงให้ครูเพนด้วยนะคะ